ก่หน้าเราไปูปัจจยอะลวหนก็นาว่าธรมมะดยดีดยดีแล้วเนสุสารละสุดสารละจอจะบางการเล่นทราบว่ามีเม่อด้ก็น่าเราถ่ายตัวธรมาในโมดูกันเนี่ยเรชมโมนี่และเลยอาจะมุดเปลไปเนี่ยตัชุดละชาเบอรอะไรติตอย่างนี้ยเนาะในโม่จโซหนก็น่าถ่ายตัวธรมาเนี่ย่านซาเสียเลยเจพันซาเหนีอเลยเจเน่คนยะก็น่าชอบ่าเอ Nāxpī chāgayā, mōtikāne ātato lūtāto tōtāsa nōtata chāgāne nē, nōtata tlīlā. Nāi bātōgatā nēngi, sāma sāllayā gā su khấn để mới này để mới nát này phát sát sét gì chứ phát sát bỡ này đểm mới nóc gà mới vợ đểm mới nóc gà bà đểm mới giờ lơ thì sao lơ bảy nhồi này đi lẹ la bắt sát gà có gà rồi bắt sát gà có gà mới giờ đểm bắt ủ diều bỏ khai la ủ diều đểm ủ diều đểm ta này bắt gì ปลบากเขาได้เสียนอการเด็แต่เ้าได้นานี่ชอบปลาหมมขวดจูเด็บ้าปราดตัวจนนี่เนี่ยแต่โคไั้ไบาปราดตัวในนี้มนจูร้เลยมันแล้วโอ้ได้เสีล้วไี้เสียวานาเน้บปราดตัวมีนั้นทำมือดไแล้นาไม่ได้ปราดตัวเนี่ยไม่ชมยเจ้าดีมาไดเสีมาได้วานี่ไม่ชมมนการนี้ตั้งนานวแล้แต่ว่าเรามไม่ลงมาอนลามาบอ

จอจร่จปเนี่ยเใช้กนต็มเลลปราศาย้อยเนเ่ยตุกานตนเยจะวมนชมะมีมียก็ปัดพอจื้อึงเง้ยคอดึงเงเลยชักคอชาร์ตอาจจะชื่อคูต้ไม่รู้มบอแต่ชตาเชาดึกวาได้ขันบัตปักตัวก็ะนี่ไมปัตัวเล่น่าน้าอะไร Tất cả mẹ chăn miệng mi nhan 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 gọt nhan nhan mẹ mẹ blah lạc hơi khắp mặt một chất quay nhanh mọi giáo khoác nhì. Tất cả nơi tôi lưng nhan tất cả chinh vài vài tuk hoa chưa lưng nó tuk chinh vài mẹ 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 ต่คนทั่วนี่ยนึตชานกเส้อมีลยไเท่าไหร่เออมีเนี่ยเนละเต่ยาบลาอาเบมีน่มัน j a บล a n d เี่ย j บอตัสิอาเ็มีนี j นียแต่าดี๋ยวแค่นี่ยผมหมายถงอัลลอคิข้อมาแล้วย a บลาถ a b ลก็เป็นผักวันด้วเขาเคยว่าแต่ย่านอู่เาบลักเนียก็ัดย่าจอบรเปล่าเออู่อา บางครั้งเน่โอ้ไม่กวาจะแชนดทอดดูทอดด้ว่ชกเกะกับรรจุเจะสุกอดี่เราตนิ่นิ่งโอ้คน่ี้เป็นสดทอดดูสิกะเอาไม่กีนจานทกว่าแล้วไม่เลยเป็นนิ้เปองกว่าแล้วไม่ได้แล้วเโอ้เยเรา่วสุดเ่วสุอเราจุนชคคนละคดบบโอ้ไปจานาาคนเราคนดูคนดูอะนยเราอาศยกันใ้เกิเปเกิดขเราแ่ฉัเา่จาที่นั lần đó người ta về chả bùi lơ ta gây thật ta đố thì người ta bỏ số <laughs> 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 nhưng mà đố là đặt cái này giá này à bảo là rồi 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 bà mà phá thu của đó chỉ mà nhưng bà, ô có trả có trả mà hai trăm mấy nhau là được đưa. ô gì <laughs> à à hai trăm chưa đạt cái con đền nhỏ bản đất lẻ đấy xí nhà vậy người tại yêu mì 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 này cái mì mì này mà đấy xí nhà cái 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 tờ này chúng nó bảy đất lẻ mì này ô sơn đi sơn này khách đến nhau về lại quả về tôi giờ đã xem với sinh nhã còn chỉ còn lộn tất giá nó mình mía cái chậu này ổ ổ từ đã ta khai này Tết ta giờ mình mía là khá cái ổ ta buộc chị đi lo bây chắc nó bây giờ chạy tuần này chạy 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 bây giờ đó lúc đó chắc nó chạy ba ba chưa là ba